อือหือ อือหือ หมา ถึงแล้วนะ Chiang mai Chiang mai รอน้องมารับอยู่นะเราไปหาร้านคาเฟ่กินก่อนเดี๋ยวเขาถอยรถไม่ดูเลยเฮีย เดี๋ยวไปหาร้านคาเฟ่ก่อน ตรงนี้มีคาเฟ่ตรงไหนบ้าง มารีวิวชีวิตกูค่ะนั่งมอไซค์แต่เช้าค่ะตอนนี้ห้าโมงนั่งมอไซค์รูแล้ว กินพิซซ่ารอ
พี่มาให้หรือเปล่า
เออ ขำว่าไม้แบร์ไม้แบร์บอกว่าเหมือนอะไรไม่รู้
เขาไม่เคยกินแล้วก็
พี่มันเจ้าหญิงดัดจริต
เออเอาเราคือคนอเมริกาไงพี่ พูดออกมา
อร่อย มันจะเป็นเค็มๆเหมือนเนื้อ แต่มันคือชีสนะ
ขอลองหน่อยดิ
เนี่ย เอ๊ะ
หนูน่าจะหนูน่าจะไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย
เออกูกลัวมึงเลี่ยนว่ะ
หนูน่าจะกินไม่ได้อะหนูไม่เคย
กินมะเขือเทศด้วยเอามะเขือเทศด้วย
หนูไม่กิน
เฮียแล้ว เป็นไง เคยกินชีสไหม
เบอร์มันหอมปะ
อืม
มันเหมือนอะไรวะหนูกำลังนึก
เหมือนอะไร คือกินกับมะเขือเทศไม่รู้สึกอะไรเลย มันจะตัดเลี่ยนกันดีมาก
มันคือชีส
อืม
ที่หอมหอมมันหอมเหรอ
อือหือ อือหื อร่อยมาก พอกินอันนี้เสร็จใช่ป่ะไปท่าแพหาส้มตำด่วน
เออ ควรมากควรควร
ลูกชิ้นทอดนะคะ แล้วก็มี แคบหมูคอที่สุดนะคะ อร่อยมาก กัดให้ดูว่ามันครันชี่ขนาดไหน อืมอืมอีกแล้ว อืม สุดหมดแล้ว อันนี้อร่อยมาก กินกันเก่ง เป็นก่อนนอน ตอนนี้เราก็มาฟิตเนสกันนะคะ ที่เจ็ตฟิตเนสนิมมานนะคะ นี่กระเป๋าไม่เร็ว เดี๋ยว ผมเปียก มันไม่มีไดร์เป่าผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มา ไม่เป็นไร โอเค ไม่มีไม่มีอยู่มั้งน่าจะอยู่ในกระเป๋า อันนี้น่าจะวัด อะไรสักอย่างนะคะจำชื่อไม่ได้พอดีว่าขับสกูตเตอร์ผ่านก็เลยแวะมานะคะ ก็คือสวยดีเนาะ ทางนี้ ไปไม่ถูกกลับมาที่เดิม คือความที่เราไม่เคยเช่าสกูตเตอร์เลยนะคะ เราเช่าสกูตเตอร์ไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสกูตเตอร์คันนี้แม่งจอดที่ไหนก็ได้เว้ย เราก็ขับไปจอดวันนิมมานเหมือนเดิม ซึ่งเราขี่ไปท่าแพมาแล้วอะ
กลับมาที่เดิม
ความโง่นี้จำจนตายเลยค่ะ คือเช่าสกูตเตอร์อันนี้จอดที่ไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องจอดที่เดิม อุ้ยน่ากินมาก
กินค่ะ มึงมันได้
เดี๋ยวกูขอถือหน่อยเถอะ
อ้าวกูกินไปแล้วไม่บอกว่าจะถ่ายรูป
เดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอกูถ่าย vlog อยู่ เอาเอาไหนดี เอานี้ดีกว่า เหมือนตอนอนุบาลอ่ะ
หืม
อืม อร่อย
เป็นชาไทยปะ
เฮ้ยร้านนี้คนเยอะจัง
โอ้น่าเป็นน่าเป็นร้านดัง มึงบุญนะ
เราก็ขอแวะไปไหว้พระที่หลวงพ่อทันใจนิดนึงนะคะ ขอพรแบบว่าให้มีแฟนแล้วก็ให้การงานดี แล้วก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะคะ ตลอดปีนี้แล้วก็ปีหน้าค่ะ ข้าวโพดเทียนนะ
มันจะแบบมันกูเคยกินตอนเด็กๆเว้ยมันอยู่
ร้านนี้เป็นร้านข้าวซอยแบบข้างถนนเลยนะคะ แบบนักศึกษากินเลย ราคา สามสิบห้า บาท อร่อยมากแบบ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วเราก็ไปไหว้ขอพรกันที่วัดป่าแดดนะคะ คือวัดแบบมีวิธีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนแบบ ทึ่งมาก
อันนี้
น่ากินมากเลย เออ น่าจะใช่ ไหนชิมซิ อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โห เนื้อแบบว่า สมุนมาก อืม เราก็ไปแวะซื้อชุดใหม่นะคะ ที่แกลเลอรี่ Chiang mai นะคะ ร้านนั้นคือเขา เสื้อผ้าเยอะมากทุกคนต้องไปนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายมา อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่สวยเหมือนกันนะคะ โอ เอ็ม จี What ตะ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 
มึงเวลา sunset สี่โมง
Oh my god
สี่โมง
เหมือนหัวและอี การเดินทางในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คนดีคนเดิมของเราก็คือพี่ดอกรักใครสนใจก็ติดต่อพี่ดอกรักไปได้เลยนะคะ บริการดีมาก ถุงผ้าไหม
เอาไว้ทำอะไรอ่ะไว้คลุมเสื้อ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้อะไร
มึงเอาไปแบบส่งไปดิ
ห้องน้ำ อันนี้ก็คือห้องอาบน้ำ อืม
มีคนแต่ไป
แล้วก็
แยกห้องนะ
โห เลิศ เลิศสแมนแตน เลิศ <laughs> เอ๊ทำดี แล้วก็จะได้วิวแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ โรตีแผ่นละสิบห้าบาทนะทุกคน ถังแตกสิบห้าบาท ไส้เบิ่มมาก
อ๋อไอ้จะกันยังไงไม่เพื่อนแป๊บนึงนะ เพื่อนอยู่แล้วค่ะ มานั่งกิน ถังแตกหน้าซุกี้ช้างเผือก อืม นุ่มมาก มัดมัด
ตอนแรกเราก็งงว่าเฮ้ยเขามารออะไรกันเยอะแยะวะสุกี้ทางช้างเผือก แต่พอเราได้ชิมเท่านั้นแหละโอ้โหอยากจะเบิ้ลอีกสามถ้วยจ้ะ อร่อยมาก อันนี้ก็คือ the best มากมาเชียงใหม่ต้องกิน นะคะ ข้าวเหนียวมันปู ไม่ออกอีกแดกไม่ได้แล้ว เศร้าอ่ะ
ทำไมอ่ะโค้กหมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
ไม่หมดอะไรกันสักอย่าง
ก็ดึงออกมา
มึงถ้าเรากินกาแฟมันคิดเงินเพิ่มปะ
แล้วเราก็พักอยู่ที่ยูนิมานนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับวันนิมานเลย แล้วก็มาเจสฟิตเนสเหมือนเดิมนะคะ อาหารโรงแรมนี้ก็คือหลากหลายมาก เยอะมากชีสมง cheese board อะไรใดๆ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด ทุกคนอยากจะกินอะไรในตอนเช้านะคะ เลือกกินได้เลยสลัดเอยผลไม้เอยผักเอยแล้วก็เครื่อง เครื่องเคียงแบบ everything jingle bell มากเลยนะคะ ปาท่องโก๋เอยอะไรเอยโอ้โหเยอะมากเลยคือแบบ เลือกไม่ถูก อันนี้ก็คือพวกขนมจีบซาลาเปา แล้วก็จะเป็นอาหารไทยใดๆใดๆ ไปครับไปครับ ร้านยังไม่เปิด เราก็ไปต่อ Hey shy Hey baby girl คือแดดร้อนมาก นะ อันนั้นมันข้าว อันนี้เป็น ขนมอะไรอยู่ อืม อุ้ยมันแข็งแข็ง อู้
เหมือนไอ้นี่เอง อืม
ดิ สุกสีก่อน อืม อร่อย อร่อย
ไม่น่าจะหลับแหละ
โอ้ my god
จะกินอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะขอโทษกันนะ ร้านนี้คือดูไฮโซมากแล้วเราก็เจอพี่โจอี้บอยด้วยนะคะ เราก็เจอเทพบุตรคนหนึ่งเดินผ่านหน้าร้านโอ้ my god
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
พี่มาทางนี้ พี่โจอี้บอย ทริปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พอเรามาถึงห้องอาหารที่กินก็นี่แหละค่ะ